มีลูกค้าบางคนนะคะเอ่อ หลังจากที่หนูแนะนำสินค้าไปลูกค้าแล้วทีนี้ลูกค้าก็บอกว่าเออพี่เอาไปใส่แล้วมันก็ยังแบบไม่ตอบโจทย์อะไรอย่างนี้เนาะนะหนูจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า เนื่องจากว่าสิ่งที่หนูแนะนำไปทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ยคือเป็นรุ่นที่แบบว่าช่วยแก้ปัญหาให้เราได้จริง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่ารูปร่างเราอะค่ะ มันมีความต่างกันสรีระเรามีความต่างกัน หน้าอกของเราอะทุกคนมันจะมีไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเออไม่ใช่ว่าหนูแนะนำรุ่นนี้พี่รุ่นนี้เก็บทรงเก็บข้างดีมากนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้คือใส่แล้วมันจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะฉะนั้นมันมันก็จะมีอย่างอื่นเกี่ยวข้องมาด้วยอย่างเช่น เรื่องของเอ่อหน้าอกเรามันไม่ไม่เหมือนกันรูปร่างคือสรีระไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะให้ดีหนูแนะนำว่าเราอะไปซื้อตามเคาน์เตอร์แล้วก็ลองดูนะเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าไอ้อันไหนที่มันพอจะได้ เพราะว่าการลองคือวิธีที่ดีที่สุด แต่ถามว่าจะมีวิธีที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่มีนะ นอกจากว่าเราอ่ะต้องใส่ต้องไปสั่งสั่งซื้อแล้วไปใส่ไปใส่แบบไปไปใส่เลยตัวนั้นอ่ะ คืออย่างเช่นเราไปซื้อเอ่ออย่างครั้งนี้เราไปซื้อประมาณสามรุ่นเนี่ยเราถึงจะรู้ว่าสามรุ่นนี้เราใส่ไปเรื่อยๆเราถึงจะรู้ว่ารุ่นไหนที่มันเอ่อจะแก้ปัญหาได้ได้ดีที่สุดตอบโจทย์ได้ดีที่สุด คือมันต้องมีการใส่ถึงจะรู้อ่ะเพราะถ้าเกิดการลองเฉยๆมันก็ยังไม่รู้เพราะว่าตอนที่เราลองมันมันมันไม่ค่อยได้ผลนึกออกป่ะมันก็ได้แหละ แต่มันไม่ได้ขยับเขยื้อนนึกออกไหมคะเราไม่ได้ยกแขนแบบนั้นเราไม่ได้วิ่งอย่างนู้นเราไม่ได้ท่านี้อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวิธีร้อยเปอร์เซ็นต์คือเราจะต้องซื้อมาลองใส่จริงๆก่อนว่ารุ่นเนี้ยเขาบอกว่ารุ่นนี้ใส่ดีเอามาลองใส่แบบเป็น ใส่เป็นเดือนๆเลยอะนะเป็นเดือนๆเราถึงจะรู้ว่ารุ่นนี้ใส่ดีหรือไม่ดีเท่านั้นเองนะคะ